นี้จะเทสระบบสายพานมอเตอร์นะครับ ไปตุ้ยนี่ <laughs> เบอร์เนี่ย ไหลสุดไส้เหมือนกันนะ เข่งติ้งๆ กันนะเนี่ย ต้องเจียไว้แหมนี่ ฟิวหลักกลางเขา นี่ต้องมาตรงเพหน่อย มอเตอร์เอียงหน่อย ตัวนี้ต้องมาเพหน่อย เจียไปสักเกิ่งนิ้ว สายพานก็ตึงกันหน่อย เปลี่ยนสายพานง่ายกว่า โอเคครับ ต่อไฟเขาละ ชึบ ยังไม่ได้ล็อกสายพาน ไฟไม่ดีครับ เปรี้ยวนิดๆ โอเคครับ ว่างมาดูด้วย นี่